ก็กราบสวัสดีครับผมพวกเรากลับมาอีกแล้วกับ Minecraft ซีซั่นสอง อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราทำอะไรกัน
หา
วันนี้ไปลงถ้ำมาผมไปไปเถอะอย่าพูดพูดพร่ำทำเพลงไปเถอะอ่านอนก่อนอ่ะอ่านอนก่อนไปไป
อืมลองทำลองทำไป นอนก่อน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  มาเช้าแล้วเช้าแล้วไปลงถ้ำดีกว่าครับทุกคน part นี้ผมขอได้ก่อเหล็กแบบทั้งชุดเลย
ไอ้กัด
ได้เหล็กก้อนแรกแล้วทุกคน อุ้ยบานเลย
เอาซอมบี้ก่อนจัดการซอมบี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยเยอะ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 
เอามาเจอท็อตแล้ว
สวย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 
ไม่มี
ปึ๊บโอ้เยอะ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 เท่าไหร่เนี่ย
เยอะเยอะเยอะจัดเดี๋ยว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ
ขึ้นเผาเหล็กดีกว่าทุกคนน่าจะพอแล้ว มาทุกคนมา เออเราเอาเหล็กมาเผาดีกว่าสามสิบอัน ชิว
เมื่อคนทีเดียวได้ป่าวะลืม
ชิว
ไม่
อะไรโอ้โห
อืมบ้านหลังนี้
เอาแค่เอาแค่นึงถึงสองทุ่มพอแล้วกันนะสองทุ่ม
มี มีของเลย บ้านหลังนี้มีของอะไรมั้งวะอ๋อเอ้ยเอ้ยมีมีเยอะเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยบ้านใครเฮ้ยเฮ้ย
แม่งละกูปิดเซิร์ฟแม่งดีกว่า
โอ้ยจัดการดิ
ปิดเซิร์ฟแล้ว
โอ้
ไม่เล่นละเกมหาอะไรเนี่ย
แม่งงอนเหี้ย
แล้วจะมาขโมยทำไมอะไรล่ะไอ้สัตว์
แล้วกูทำอะไรยัง
เคยมา
พูดทำ
ไปไปลงถ้ำดีกว่าทุกคนของครบแล้ว
เปิดสองสอง
ถ้ำโคตรลึกเลย
ฮะ
แล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
นี่ทุกคนคุณมาปุ๊บ โอ้มีแค่สองก้อน เอ้า
เอ้า
ปรับโหมดอะไรวะเนี่ยเนี่ยหมอนแม่งโหดแปลกๆว่ะปรับโหมดอะไรเนี่ย
โอ้ย
hard เหรอ
มาหาไอ้
คาร์ดดิ
แป๊บนึงไอ้ภูมิมึงอย่า
เฮ้อ
หมอน
เพิ่งหัวร้อนนะกูอัดคลิปอยู่
ก่อนเหล็กเรียบร้อย
ไอ้บูไอ้บูทำอะไรอ่ะ
เสือกเอ้ย
เอ้า กูพูดดีๆนะกูพูดดีๆนะมึงมึงด่ากูอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษครับ
<laughs> พวกมึงแม่ง เฮ้ยลาวาเนี่ยมามาตักดีครับ
พูด พูดได้เป็นคำเลยกูไม่มีเหล็กกูจะตัดยังไงเออกูจะตัดไงอ่ะ
มาขุดดิเหล็กอ่ะโอ้โห
กูยังไม่ลงถ้ำเลยกูจะบอกเหี้ยเลยคุณ
ไม่เห็นเลยเลย เฮ้ยเจ๋งเอาสลามมาตายห่าเลยตรงนี้เอ้า
ในสลาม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 
กูได้มาก้อนได้สองก้อน
อ๋อต้องใช้ต้องวันสี่ก้อนอ่ะ
ทองเจ็ดทอง
เฮ้ย
อะไรของมึง <laughs> อะไร
เป็นอะไรวะ
กัดไหวไหมนะ
ขอสลามหน่อย
แบบหนึ่งมีสามก้อนหาอีกก้อนหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยมีสองหาเพชรเว้ยหาเพชร
เนี่ยมึงพูดมึงไม่ฟัง
อะไรนะ
สามก้อน
อะไรสามก้อน
อุ้ย
ขอเลขอ่ะเออขอสี่ขอสี่ขอสี่
เอาอะไรเหล็กเหรอ
เลขเลขไง
เอาไว้เอาไว้เฮ้ยเจอเพชรไอ้เหี้ยเอาวันนี้ดิ
จะเอาแบบไม่เผา เออไปก็ดี
เอาเอาไป
ดวงกูดวงโคตรดี เจอของ secret
มันหายไปไหนหมดวะ
โอ้ย
อันนี้ก็ทำลง
กลับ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 
เปิดเช้าหนึ่ง
ผมกลัวแบบลงมาแล้วแบบมันเสี่ยงเกินตกไปตายอย่างเงี้ย
อย่าลืมไปติดตามคลิปผมที่เว็บตูนนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย
ตูนหาเอาการ์ดเอาไปสลาม
โอ้โหทำแม่งโคตรลึกเลย
เช็ดไก่ให้ลิงดู
ไม่นะสรุป ใครฆ่าไก่กู
เฮ้ยกูจะเพชรอีกแก
ไม่กูจะรู้ไหมกูจะรู้ไหมกัน
มันมีไก่ด้วยเหรอวะกัน
เออ เอ้ยมอไซค์มอไซค์
อืม
โอ้ย
มา
ไปเลย
โอ้โห
มา
โอเค สวยสวยนี่แหละ
จบ
มา
คลิป
มา
เก็บเก็บของเก็บเก็บของเก็บอะไรแป๊บนึง
หมาอะไรกัน
มา
หมาหมา
ปึ๊บปึ๊บโอเคส่วนอันนี้เดี๋ยวขออันนี้ไว้ก่อนทำเขาเรียกว่าทำ special ให้มันนี่ โอเคไปไปหาที่เดี๋ยวทุกคนว่าเราจะวางไว้ไหน
ถ้าเขาเล่นต้นนะ
เงยตนเอาเท่าไหร่
ขอสี่สิบสามอันนะ
เออเอาไปเลยเอาไปทำอะไรวะกัน
เอาไปทำวงจรเอาไปทำวงจร
มึง โอเคโอเควงจร
ทัน
อืม
แถบแถบ เจอแถบกู
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวขออันนี้ก่อนที่ secret ปึ๊บโอเค อุ้ยเสียงอะไรวะ มาทุกคนเราขอมาสำรวจอะไรกันหน่อย อืม ก็เยอะใช้ได้แต่ยังไม่มีอะไรสนใจตอนนี้
อยู่ อืม อื
อ่า
ม
<laughs>
กูติดใจเพลงนี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้ว
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกัน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ